สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการกินดีอยู่ดีค่ะ Good Food Good Health นะคะ ติดตามชมกันได้เป็นประจำนะคะ ในช่วงเวลาดีๆ แบบนี้ค่ะ คุณผู้ชมเคยได้ยินโรคพุ่มพวงไหมคะ หรือว่าโรคแพ้ภูมิตัวเองค่ะ วันนี้นะคะไม่ว่าตัวคุณเอง ญาติพี่น้องเพื่อนสนิท หรือว่าคนที่คุณรักคนข้างกายของคุณ ถ้าเป็นอยู่แล้วก็ วันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะกับช่วงแรกของเรา เพราะว่าเรามีผู้เชี่ยวชาญที่จะมาให้คำตอบได้ดีที่สุด รอเราอยู่แล้วค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยในช่วงแรกหยุดป่วยด้วยตัวเองค่ะ
ค่ะ การใช้ Green Cyber อย่างถูกต้องนะคะ ก็คือรับประทานตอนท้องว่าง ตอนท้องว่างก็คือก่อนอาหารนั่นเองนะคะ ก่อนอาหารประมาณ 20 นาทีค่ะ ที่ง่ายที่สุดเลยนะคะ ก็คือวางไว้ที่ตรงหัวนอน เมื่อตื่นนอนขึ้นมาก็รับประทานไป 10 แคปซูล เมื่อก่อนอาหารเที่ยงก็ 10 แคปซูล อีกทีนึงก็คือก่อนนอน ก็คือวางอยู่ตรงหัวนอนนั่นแหละค่ะนะคะ ก็จะไม่ลืมนะคะ เมื่อไม่ลืมทานหรือเมื่อลืมทานนะคะ ไม่ใช่ว่าโอ้ลืมไปแล้วมื้อนึงก็ต้องมาทาน 20 เม็ดไม่ค่ะ ก็คือก็ทาน 10 เม็ดนั่นแหละค่ะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีเลยต้องมีวินัยในการรับประทานนะคะ คือต้องมีวินัยต้องตั้งกฎขึ้นมาสำหรับตัวเองค่ะว่าจะต้องทานเดือนละ 9 ขวดสำหรับผู้ป่วย นะคะ ก็คือ วันหนึ่ง 30 แคปซูลนั่นเอง ถ้าหากมีอันตรายทานเยอะขนาดนี้ไม่ได้หรอกค่ะ ใช่ไหมคะ นี่ว่าเราต้องรู้ว่าเราขาดสารอาหารเราก็ต้องเติมค่ะ เราต้องเติมเต็มในส่วนนี้ แล้วสำหรับผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งนะคะ อยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมรายละเอียดอีกเยอะแยะเลยที่เป็นผู้ป่วยมะเร็งโรคนั้นโรคนี้ ซึ่งมะเร็งเนี่ยมันมีหลายส่วนหลายอย่าง และแต่ละอย่างแต่ละชนิดการรักษาออกจะ แยกแตกต่างกันออกไปนะคะ อย่างเช่นมะเร็งที่ส่วนจาก หัวขึ้นมาเนี่ยนะคะ มะเร็งที่ปาก มะเร็งที่ดวงตา มะเร็งที่ เบ้าจมูกหรืออะไรต่างๆเนี่ย ซึ่งเราก็เจอผู้ป่วยมามากมายเลยค่ะ เราถึงจะรู้ว่าการรักษาแต่ละอย่างแต่ละส่วนนี้ไม่เหมือนกันนะคะ แต่เราก็แนะนำว่าให้ใช้ Green Cyber ควบคู่กับการรักษาของแพทย์นะคะ อย่าทิ้งถ้าเกิดหมอนัดก็ต้องไปตามที่หมอนัดค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่า หมอนัดให้ไปฉายแสงให้คีโมในระหว่างที่เป็นผู้ป่วยมะเร็งนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะร่างกายเนี่ยสามารถที่จะตอบรับในสิ่งนั้นได้ไหมได้ค่ะถ้าเกิดคุณกินกรีนไซเบอร์อยู่วันละ30แคปซูลจะทำให้ผมเนี่ยร่วงน้อยกว่าปกตินะคะและจะทำให้ภูมิต้านทานของร่างกายเนี่ยกลับมาเร็วขึ้นนะคะก็คือคนที่จะมีอาการจะแพ้พวกกลุ่มนี้นะคะก็จะเป็นอาเจียนนะคะแล้วก็ทานไม่ได้ละค่ะกระอักกระอ่วนอาเจียนอยู่เป็นเวลาเป็นเดือนแล้วค่ะบางคนนะคะแต่เมื่อเรารับประทานเอนไซม์อยู่ในเอนไซม์จะช่วย ขจัดในสิ่งที่เป็นสารพิษนี้ออกไปจากร่างกายเร็วขึ้นนะคะอาการแพ้เหล่านี้ก็จะมีอยู่ไม่กี่วันนะคะ แล้วเราขอยกตัวอย่างนิดนึงค่ะพี่แคทขอยกตัวอย่างว่ามีผู้ป่วยคนหนึ่งคือคุณมยุรีชูชื่นนะคะ ได้หายจากมะเร็งที่ปากมดลูกเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ผลข้างเคียงที่ตามมาจากการฉายแสงให้คีโมนั้นทำให้เธอต้องรักษาตัวเองมาอีกเกือบปีนะคะคือ พังผืดที่เกิดขึ้นที่หน้าท้องนะคะเนื่องจากการฉายแสงให้คีโมนั่นเองนะคะทำให้ระบบ ทางเดินอาหารที่จะ อุจจาระออกมาเนี่ยนะคะลำไส้ใหญ่เนี่ยไม่ทำงานค่ะ ต้องมานับหนึ่งใหม่นะคะพี่แคทก็ต้องใช้วิทยายุทธสุดยอดเลยค่ะในการรักษาคุณมยุรีขณะนี้ปกติแล้วค่ะนะคะคือขับถ่ายได้ปกติแล้ว จากที่ไม่สามารถที่จะช่วยตัวเองได้เลยในเรื่องการขับถ่ายนะคะแล้วก็จะมีหน้าท้องที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเพราะว่าถ่ายไม่ได้นะคะต้องไป ฉีดยาที่หมอหรือไปทานยาเลยแบบชนิดรุนแรงแบบ ขนาดว่าเป็นยาน้ำที่เป็นสมุนไพรนะคะกินไปครึ่งขวดนะคะยังไม่ถ่ายเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือระบบของการขับถ่ายเนี่ยมันตายไปเลยค่ะนะคะใช้ไม่ได้เลยก็คือมันเป็นผลข้างเคียงของการฉายแสงให้คีโมนั่นเองนะคะ ผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนหรอกนะคะแต่จะเกิดขึ้นกับหลายๆคนค่ะไม่ต้องตกใจค่ะมีวิธีการรักษานะคะรักษาให้ถูกทางค่ะเชื่อฟังแพทย์นะคะว่าแนะนำให้ทำยังไงบ้างอย่าไป คิดที่ตัวเองเป็นหลักว่าตัวเองต้องทำอย่างนั้นตัวเองต้องทำอย่างนี้อย่าค่ะขอให้ฟังที่แพทย์อธิบายนะคะแล้วก็นำมาปฏิบัติอย่างถูกต้องแล้วทั้งนี้และทั้งนั้นก็อย่าลืมกรีนไซเบอร์ต้องกินทุกวัน จนกระทั่งขณะนี้นะคะคุณมยุรีหลังจากที่หายแล้วเนี่ย คือทั้งหมดเบ็ดเสร็จนะคะรวมประมาณปีหนึ่งแล้วค่ะที่กิน30 เม็ดทุกวัน ตอนนี้หายปกติแล้วค่ะคือหายจากการที่คือระบบขับถ่ายถ่ายแล้วปกติแล้วตอนนี้โอ้โหหุ่นสวยงามสะอดสะองเลยค่ะ คือจากคนที่เจ้าเนื้ออย่างพี่แคทเนี่ยนะคะอ้วนๆหน่อยเนี่ย ตอนนี้ slender มากเลยค่ะหนักประมาณ50 กิโลเท่านั้นเองค่ะนะคะ
ถ้าท่านกำลังมองหาอาหารที่จะช่วยลดความเสี่ยงจากโรคร้าย และฟื้นฟูร่างกายจากการเจ็บป่วย โดยการคัดสรรโภชนาสารที่ทรงคุณค่าจากธัญพืชหลายชนิด ถ้าท่านกำลังมองหาอาหารที่จะช่วยลดความเสี่ยงจากโรคร้าย และฟื้นฟูร่างกายจากการเจ็บป่วย ต้องมีองค์ประกอบ 3 อย่างนี้คือ 1. มีสารอาหารสำคัญกรดอะมิโน วิตามิน เกลือแร่และกรดไขมันชนิดดี 2. มีสารต้านอนุมูลอิสระที่หลากหลายมากพอ 3. อุดมไปด้วยเอนไซม์กรีนไซเบอร์ ประกอบด้วย สาหร่ายสไปรูรีนา จมูกข้าวสาลี งาดำอบบดแห้งรำข้าวกล้อง เอนไซม์สกัดจากต้นกล้าพืชสำคัญถึง 20 ชนิด กรีนไซเบอร์ 1 กล่อง ราคา 1,200 บาท บรรจุ 100 แคปซูล สั่งซื้อตอนนี้พิเศษ ลดเหลือเพียง 900 บาท ซื้อ 3 กล่อง ลดพิเศษ 2,500 บาทเท่านั้น
สำหรับช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมเรามีแขกรับเชิญพิเศษค่ะ ที่เขาเป็นโรคนะคะพุ่มพวงหรือว่าโรคแพ้ภูมิตัวเองค่ะ หรือว่า SLE นั่นเอง วันนี้เนี่ยเขาจะมาพูดคุยกับเรานะคะว่าเขามีวิธีการดูแลตัวเขาเองยังไง และมีวิธียังไงในการให้กำลังใจตัวเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ ในช่วงกำลังใจสู้โรคค่ะ
ผมชื่อจรูญ ดวดเครือครับนี่รับจ้าง รับอาชีพรับจ้างอยู่ครับ
ค่ะส่วนตัวพี่เองชื่อสาลายพินดงค่ะเป็นภรรยาเขาเขาเป็นอาชีพไอ้คนขับแมคโครอะค่ะ เขาเป็นโรคภูมิแพ้พุ่มพวงค่ะ เป็นมาได้ประมาณปีกว่าแล้วค่ะเพิ่งจะรู้ตอนแรกก่อนจะไปหาหมอนะเขาก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะมันก็คือหน้าดำปกตินี่แหละทีนี้ว่ามันผิดปกติตรงที่ว่าหูเขาดำด้วยก็เลยพามาเช็คที่โรงพยาบาล ถึงได้รู้อะค่ะ อาการยังไม่เยอะตอนแรก พอเริ่มไปรักษาถึงจะมีอาการเยอะ แย่
หน้าจะดำแล้วไหม้หมดเลยฮะจะดำกว่านี้
แล้วก็อาการปวด
<coughs> แล้วก็จะมีปวด แถวข้อแถวอะไรนะคือเราจะไม่มีแรงอะ แล้วข้าวเราก็กินไม่ได้ น้ำหนักเราก็ลงเรื่อยเรื่อยเรื่อย
อ่อนเพลียเยอะอะค่ะ
มันเพลียเยอะครับ <coughs> ไม่อะคือเราตรงนั้นที่ทำงานคือเราออกแดดอะครับพอเจอแดดมากๆพวกนี้จะไวต่อแสงมากโรคพวกนี้
ใช่ค่ะ
ถึงได้รู้ว่าเป็นโรคตัวนี้ครับ ก็ไปโรงพยาบาลถึงได้รู้
ก็คือเยอะหมดเลยค่ะตามบนนี้เขาดำหมดเลย เน้นหมดเลยอะค่ะดำมาก แต่ว่าอาการข้างในเขาไม่มีนะคะไม่มีให้เห็น คือมันไม่ได้เป็นเหมือนเท่ากับที่พุ่มพวงเป็นภายในอะค่ะ เขาไม่เยอะแต่ทีนี้ว่าพอไปตรวจแล้วมันมีอาการไตรั่วออกมาด้วย ถึงได้รู้ว่ามันเป็นไป สายขั้นแล้วอะไรเงี้ยคุณหมอก็บอกว่าทำใจเลยนะคะเพราะเป็นเยอะ ก็เครียดกันอยู่อะค่ะ หลังจากที่ตรวจเขาก็จะปวดเยอะเลยค่ะปวดเยอะแบบเพลียแล้วก็หนักถึงขนาดว่ากลางคืนนอนไม่ได้ คือกลางคืนนอนไม่ได้แบบที่ว่าต้องตื่นทั้งคืนอะ ตามข้อตามอะไรเนี่ยต้องเอาผ้าชุบน้ำอุ่นแล้วก็มาประคบให้เขา อะไรเงี้ยค่ะ แล้วบางช่วงเป็นที่ว่าเยอะมากถึงขนาดร้องไห้เลยอะ ปวดเยอะมาก
คือมันปวดทรมานมากเลยครับช่วงนั้น
ไตรั่วมันตรงไตมันไม่มีอาการนะคะ มันคือมันไม่มีอาการอะไรเยอะอะแต่ว่ามันมีผลตรงที่ว่าเกี่ยวกับ ยังไงอะทำให้พอไตรั่วแล้วมันเหมือนการทำงานมันไม่ดีอะ มันก็เลยทำให้เขามีปวด แล้วอาการพวกเจ็บไข้อะไรอาการ ร้อนๆหนาวๆของคนเป็นไข้อะค่ะเขาเป็นเยอะมีอาการปกติผิดปกติคือตรวจฉี่ออกมาแล้วมันมีไข่ขาวรั่วออกมาในปัสสาวะ ค่ะก็มีเยอะนะคะค่อนข้างเยอะ แล้วพอนั่นก็กินยาลงมาปกติก็ไปตรวจอีกมันก็ยังมีอยู่อย่างเงี้ยค่ะช่วงเป็นปีนะคะที่ยังรั่วอยู่ตลอด ค่ะตอนแรกก่อนจะเจอตัวนี้กินยากินอาหารเสริมตัวอื่นก่อนกินแล้วไม่มีผลเลยเขาแค่อยู่ระดับกลางๆค่ะแล้วพอมาเปิดโทรทัศน์คือสรรหาพี่สรรหาว่าใครมียาตัวไหนเนี่ยไปตลาดไปเจอใครที่รู้จักแล้วก็ถามเขามียาไหมแฟนหนูเป็นแบบนี้แบบนี้เงี้ยไม่มีใครรู้จักอ่ะก็เลยไปเปิดโทรทัศน์ดูนั่งดูเนี่ยเจอ ก็เลยทดลองติดต่อถามที่เขาให้เบอร์ไว้อะค่ะถามเองให้พี่ถามให้พ่อถามหลายๆคนเงี้ยเพื่อความมั่นใจ เลยค่ะคือจากคนที่ว่าเขาอ่อนเพลียเช้าไม่อยากจะลุกเนี่ย เช้าตื่นมาเขาลุกได้เลยจากที่กินนะคะแล้วก็อาการ ความอะไรอะความแรงอะเขามีแรงขึ้นขยันขึ้นอะไรเงี้ยทำงานได้
ผมถาม
เช้ามานี่เช็คโทรศัพท์อะค่ะเป็นไงมั่งเพราะอยู่กันคนละที่เช็คเสียงเช็คน้ำเสียงว่าเขาดีขึ้นไหมอะไรเงี้ย
คือโกหกไม่ได้ครับคอยจับตลอดอะบางทีเราแย่ว่าดีขึ้นเนี่ยเขาก็จะไม่เชื่อ
เพราะว่าตัวที่ว่าไปกินไอ้ตัวอาหารเสริมตัวอื่นเนี่ยเรายังกินได้แพงกว่านั้นด้วยแล้วเราความรู้สึกว่ามันก็ดีมันไม่ดีขึ้นใช่ไหมเนี่ยเราก็อยากลองทุกตัวเงี้ยในเมื่อเขาแย่แล้วเราก็หมดกำลังใจแล้วอะจนแฟนจนไอ้บรรดาพี่ชายเขาเองยังพูดเลยว่า เตรียมตามใจเถอะอะไรอย่างเงี้ย ในเราก็อยากลองเราก็อยากให้แฟนเราหายอะเครียดมากตอนนั้นนะ คุยกับใครปรึกษาใครร้องไห้เลยอะ ก็แฟนเขาเพิ่ง40เองไงก็ลองหลายทางถามเพื่อนๆปรึกษากันว่าเขาทำกันยังไงเขาก็บอกนะให้ออกกำลังกายบ้างให้คุยกันปรึกษากันว่าให้ทำแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยคุยกับเขาบางคนก็แนะนำดีนะคะให้เป็นแบบนู้นแบบนี้ติ้มบางคนเขาไม่มีตัวช่วยอ่ะบางคนก็ให้ไปกินแบบความเชื่อเขาให้อะไรอะไปเกี่ยวกับพวกน้ำธาตุอะไรเงี้ยมาผสมกับน้ำผึ้งมะนาวอะไรบ้างเงี้ยหลายทางมากค่ะลองใช่สู้สู้ทุกอย่างเหมือนกันนะคะ ช่วงแรกที่เริ่มเห็นผลเลยเดือนแรกค่ะเพราะว่าเดือนแรกก็คือทานเต็มแคปซูลของเขาคือ10 เม็ดเช้ากลางวันเย็น ค่ะจะได้ผลจะได้เห็นผลตรงที่ว่าการที่ว่าเขาลุกขึ้น กระปี้กระเป๋าขึ้นอะไรเงี้ยร่างกายเขาแข็งแรงขึ้นการน้ำเสียงคำพูดเขาอะไรเงี้ยจากที่ฟังเขาดีขึ้นนะคะ แล้วก็มาได้อีกครึ่งเดือนก็ถึงเวลาหมอนัดตรวจเจาะเลือดทั้งหมด9ตัวเอ็กซเรย์แล้วก็ตรวจฉี่ค่ะพอไปตรวจงวดนี้หมอบอกว่า ทำไมไตถึงหายรั่ว เขาบอกว่าจากที่ตรวจมาปีนึงเป็นปีเนี่ยไตยังไม่หายเลยยังอยู่เท่าเดิมตลอด ก็คือตัวอื่นก็ลองมาแล้วอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ กับอีกแค่จะลองอีกตัวเนี่ยจะเป็นอะไรไปก็คุยกันปรึกษากันเอาหน้าลองเนาะไหนๆก็แค่นี้อยู่แล้วเงี้ยอยากหายอะค่ะความอยากหาย <laughs> สงสารเขาเขาเป็นเยอะอยากหาวิธีไหนก็ได้ที่ว่าทำให้เขาดีขึ้นถึงจะไม่หายขาดแต่ก็อยากให้เขาดีขึ้นวันนี้อะค่ะ สงสารมันเยอะความสงสารเขาเยอะมาก <laughs> ตัวนี้ยังไงก็ไม่ทิ้งคิดว่าน่าจะทานไปจนกว่าตลอดชีวิตเขาละค่ะ คือถึงเขาจะหายไปแล้วหรืออะไรแล้วก็เสริมให้เขาเพราะยังไงเขาก็เป็นหัวหน้าครอบครัวจากช่วงหน้าผากเขาเนี่ยคือเต็มเลยนะคะดำปื้อเลยอะดำแล้วมันไม่ใช่ผิวเนียนอย่างนี้นะคะมันจะเป็นแบบหยาบๆอะหยาบๆแล้วเอาขุยๆแล้วช่วงเนี้ยเนี่ยเต็มหมดเลยนี่มันเริ่มด่างเป็นบางที่แล้วอะไรเงี้ยจากหูก็เหมือนกันมันจะดำแบบหนามากแล้วตอนนี้ดีขึ้นแล้วพี่ดูสังเกตตรงผิวนะคะผิวที่เขาไม่เป็นอะ เขาจะเป็นคนผิวหยาบผิวไม่สวยเลยผิวแบบเขาจะหยาบก้านกระด้างอะแล้วดูดิคะเนียนมากค่ะ ถือว่าตรงนี้ได้ผลเยอะ ชอบค่ะบรรดาครอบครัวพ่อแม่อะไรเงี้ยเห็นเขาก็ยังว่าปลื้มใจว่าผิวใช้ได้จริงๆ ค่ะ ทานมาได้ประมาณเข้าเดือนนี้น่าจะเดือนที่4นะคะแต่ก็คิดว่าน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าจะสังเกตจากที่ว่าเราไม่ได้หยุดอะไรเงี้ยให้เขากินตลอดอ่ะก็ฟังจากอาการดูจากอาการเขาครึ่งเดือนจะกลับมาหาทิ้งใช่ไหมคะก็จะเห็นว่าความเปลี่ยนแปลงจากแผลเอ่ยจากอะไรเอ่ยที่เขาเป็นตามมือเนี่ยมันดีขึ้นหมด คิดตอนนี้ใจคิดได้แล้วประมาณ 70-80% อะว่าเขาน่าจะหาย แต่หมายถึงว่าถึงอาจจะไม่หมดเลยนะคะเพราะว่าตัวนั้นเราไม่รู้ไงเพราะหมอเขาก็ยังยืนยันมาว่ามันไม่หายอะไรเงี้ยเราก็อยากจะลองดูสักตั้งนึงว่า มันจะหายไหมอะไรเงี้ย ความหวังคือเราไม่ได้หวังที่ยาโรงพยาบาลตัวเดียวตอนนี้เราก็หวังตกยาพวกสมุนไพรนี้ด้วยเหมือนกัน ถูกใจมากประทับใจมากเลยค่ะพอเห็นผลเนี่ยบอกเลยบวกคุยกับพ่อกับคนที่บ้านว่าเนี่ยแน่นอนแล้วตัวนี้คือเขามาถูกทางแล้ว ก็คุยกับที่บ้านก็แนะนำให้เขานะคะให้ใช้อะไรเงี้ยน่าลองดูคือมันไม่ได้เสียหายอะไรกินไม่มีผลอะไรเลยไม่มีผลเสียมีแต่ผลดีขึ้น ค่ะอยากให้ลอง ชอบค่ะพูดถึง <laughs> ตอนแรกก็คิดว่าแบบไงอะคงหมดหวังแล้วอะไรเงี้ย มันท้อไปหมดอะจากที่ว่า อะไรก็ไม่ไหวอะ การยกของหรือว่าการจะทำอะไรแค่ลุกนั่งอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ไหวไง
ผมลุกกับตัวเองไม่ได้นะถ้าเป็นมากๆคือผมแย่จะจัด ผมอยู่ที่หน้างานอยู่กับเพื่อนน่ะนอนในห้องสองคนห้องพักอะตอนเช้ามาบางทีเพื่อนก็มานวดให้แล้วก็ประคองขึ้นผมก็จะไปได้ ผมขับรถอยู่เนี่ยผมขึ้นรถต้องให้เพื่อนประคองขึ้นรถนะ บางครั้งอ่ะบางทีลงมาลงไม่ไหว เรียกเพื่อนมาประคองลงที ช่วงที่เป็นหนักๆมากๆตรงนั้นอ่ะ แล้วเคยแย่อยู่2 หนโดยที่ไม่มีใครรู้เลยผมน็อกอยู่หน้ารถ ครึ่งวัน ตรงนั้นนะผมก็นึกว่าผม ไม่รอดแล้วพูดตรงๆเลย ตรงนั้น แต่ผมก็ไม่บอกทางนี้นะเพราะว่ากลัวเขาจะเสียใจเยอะ พอมันผ่านไปแล้วเราเริ่มดีขึ้นแล้วผมถึงมาเล่าให้ฟัง กลัวเขาจะใจเสีย เขาก็ห่วงเรามาตลอดใช่ไหม ก็ดีใจครับเหมือนกับตายแล้วเกิดใหม่ครับได้ชีวิตใหม่มาถึงไม่เต็มร้อยก็ยังภูมิใจครับ ที่มาได้ตัวนี้ช่วยอ่ะคือขอบคุณมากๆเลยครับ
ค่ะลองดูค่ะยาตัวนี้ไออาหารเสริมตัวนี้ไม่เสียหายค่ะลองดูได้เพราะว่าเห็นผลด้วยกับตัวของแฟนของหนูเองนะคะ จากที่ว่าเขาแย่ๆแล้วเขาเป็นได้ถึงขนาดนี้ตอนนี้ทุกคนในบ้านในครอบครัวเนี่ย มีความสุขความพอใจขึ้นแล้วก็ชื่นใจขึ้น ที่เขาหายได้มาถึงดีได้ดีขึ้นได้มาถึงขนาดนี้นะคะ น่าลองค่ะไม่เสียหายอะไรลองเลย <laughs> ยังไม่สายค่ะก็ตัวนี้มันกินได้ตลอด ถ้าว่าไปตอนนี้หนูก็ถือว่าหนูโชคดีนะถึงเขาจะเป็นเยอะเป็นนานจนถึงขนาดแย่แต่นี้พูดกันง่ายคือมาเจอตัวช่วยที่ได้แบบเนี้ย มันเลยมีความรู้สึกว่า มาถูกทางแล้วมาเจอโชคดีไงโชคดีที่เขามาเจอตัวนี้ถ้าไม่เจอเนี่ยมองตรงว่าในชีวิตก็คงอาจจะเสียเขาไปแล้วไงเพราะเขาแบบถึงเขาจะทำงานได้ก็จริงแต่มันความรู้สึกคือเขามันแย่มากใครเห็นทั้งบริษัทนะเห็นว่าแฟนหนูเนี่ยสมควรพักได้แล้ว คือทำไง มันทำยังไงได้ตรงที่ว่าภาระเราก็มีไงเราก็เลยต้องทำไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย ใจก็สงสารเขาอยากให้เขาพัก แต่นี้ว่ามันเป็นด้วยเหตุผลหลายๆอย่าง ผลสุดท้ายก็สู้มาได้ด้วยอย่างนี้ตัวเขาเองเขาก็กลัวนะคะเขากลัวว่าถ้าเขาหยุดไปเนี่ยเขากลัวจะเดินไม่ได้ที่สำคัญที่สุดเลยที่ตัวเขาไม่ยอมหยุดอ่ะ ชวนนะคะไหวไหมไม่ไหวไปบ้านกลับบ้านไปพักผ่อนเดือนครึ่งเดือนเนี่ยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราก็ดิ้นรนกันได้เพราะพ่อแม่เรามีครอบครัวเรามีบ้านเราก็มีอยู่เราไม่ได้ไปอาศัยใคร แต่นี้ว่าตัวเขาเองเขากลัวค่ะ <laughs> เขาก็เลยไม่หยุด <laughs> กลัวที่ว่าพอล้มหรือว่าพักผ่อนแล้วไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้ทำงานนะกลัวจะลุกไม่ได้ คือ
ช่วงนั้นกลัวมากเลยครับช่วงนั้น
ก็ถือว่ากำลังใจเขาก็ดีอะค่ะ แต่นี้ก็ถือว่าดีขึ้นเยอะนะคะจากตอนแรกมือเขาเนี่ยจะโดนไม่ได้จะกระดิกอะไรไม่ได้เลยเพราะเจ็บตามข้อเล็บตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะเจ็บจะเจ็บมากก็เนี่ยมาได้ยาตัวเนี้ยที่คือเห็นผลอีกตัวนึงก็คือตัวเนี้ยที่เห็นได้ไว
เป็นยังไงคะ
คือว่าจากที่ว่าเขาเป็นแผลแตกแตกแตกปีหมดเลยอะตอนนี้คือเขาแห้งแล้วแต่ส่วนที่ว่าที่เหลือที่เห็นเนี่ยคือมันเป็นตัวนี้มันเหมือนมันเข้ากระดูกไงคะมันกินลงกระดูกมันเลยหายยากนิดนึงแต่ไอ้ส่วนที่ว่าที่มันไม่เกินเลยไม่อะไรเงี้ยเขาหาย พอมาได้ตัวนี้คือรับสรุปคือหยุดทุกอย่างอะไตจากไตรั่วก็หยุดหน้าจากที่เยอะขึ้นก็บางแล้วก็มาแผลเนี่ยก็เห็นได้ชัดอะค่ะ ถึงมั่นใจไงคะว่ากินแล้วมันดีขึ้น
อยากให้ลองนะครับ
ถ้าท่านกำลังมองหาอาหารที่จะช่วยลดความเสี่ยงจากโรคร้าย และฟื้นฟูร่างกายจากการเจ็บป่วย โดยการคัดสรรโภชนาสารที่ทรงคุณค่าจากธัญพืชหลายชนิด ถ้าท่านกำลังมองหาอาหารที่จะช่วยลดความเสี่ยงจากโรคร้าย และฟื้นฟูร่างกายจากการเจ็บป่วย ต้องมีองค์ประกอบ 3 อย่างนี้คือ 1. มีสารอาหารสำคัญกรดอะมิโน วิตามิน เกลือแร่และกรดไขมันชนิดดี 2. มีสารต้านอนุมูลอิสระที่หลากหลายมากพอ 3. อุดมไปด้วยเอนไซม์กรีนไซเบอร์ ประกอบด้วย สาหร่ายสไปรูรีนา จมูกข้าวสาลี งาดำอบบดแห้ง รำข้าวกล้อง เอนไซม์สกัดจากต้นกล้าพืชสำคัญถึง 20 ชนิด กรีนไซเบอร์ 1 กล่อง ราคา 1,200 บาท บรรจุ 100 แคปซูล สั่งซื้อตอนนี้พิเศษ ลดเหลือเพียง 900 บาท ซื้อ 3 กล่อง ลดพิเศษ 2,500 บาทเท่านั้น สิ่งแวดล้อมและวิถีการดำรงชีวิตปัจจุบัน เป็นตัวการสำคัญในการทำลายสุขภาพร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศ ความเครียดจากการทำงาน หรือการรับประทานอาหารที่ไม่ถูกสุขลักษณะล้วนแล้วแต่ก่อให้เกิดโรคภัยต่างๆ ตามมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็ง โรคหลอดเลือด โรคหัวใจ โรคเบาหวาน โรคความดัน โรคภูมิแพ้
หมอก็เลยบอกว่าคุณเป็นมะเร็งโพรงมดลูกที่อายุน้อยที่สุดในโรงพยาบาลนั้น คือเราก็กินข้าวไม่ได้ นอนไม่หลับ จุกหน้าอก หายใจเหนื่อยง่าย เพราะว่ามันจะเหมือนคนอายุเยอะ มันทานแล้วมันรู้สึกดีกับร่างกาย เพราะว่าร่างกายเราไม่อ่อนเพลียง่ายอะค่ะ เพราะมันฟื้นตัวเร็วมากกินตัวนี้ค่ะ
มะเร็งปากมดลูก เจ็บเจ็บมากเลย เจ็บร้าวไปหมดเลยอ่ะ จนทนไม่ไหวผอมลง แล้วก็ดำเกรียมเนี่ย ผิวเนี่ย ดูไม่ได้เลยนะ ผิวเนี่ย หน้าตานี่ก็ดำเกรียมไปหมด
ถ้าว่าคนจะตายก็ไป 90% แล้วล่ะ
เริ่มต้นกินเอนไซม์มาก็ ดีขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ผลออกมามันก็ตอนนี้ก็คือว่าสรุปก็คือ อาหารเสริมตัวนี้ คือทำให้อยู่ได้ทุกวันนี้
โภชนาบำบัดเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่เข้ามาช่วยปรับสมดุลร่างกาย ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน และฟื้นฟูร่างกายจากการเจ็บป่วยเหล่านี้ได้ ด้วยพลังมหัศจรรย์ของอาหารจากธรรมชาติโดยการคัดสรรโภชนาสารที่ทรงคุณค่าจากธัญพืชหลายชนิดด้วยกระบวนการผลิตจากเทคโนโลยีด้านอาหารสมัยใหม่มาบรรจุร่วมกันไว้ใน Green Cyber พลังมหัศจรรย์จากธรรมชาติ Green Cyber นวัตกรรมใหม่ของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ได้รวบรวมสารต้านอนุมูลอิสระ เอนไซม์สกัดจากพืช และสารอาหารที่มีประโยชน์มากมายจากธรรมชาติมารวมไว้ในหนึ่งเดียวนี้ Green Cyber ประกอบด้วย สาหร่ายสไปรูรีนา จมูกข้าวสาลี งาดำอบบดแห้ง รำข้าวกล้อง และยังมีเอนไซม์สกัดจากต้นกล้าพืชสำคัญถึง 20 ชนิด นี่คือมหัศจรรย์จากธรรมชาติที่อยู่ในกรีนไซเบอร์ อาหารจากธรรมชาติที่ช่วยปกป้องร่างกายและฟื้นฟูสุขภาพ กรีนไซเบอร์ ผลิตภัณฑ์อาหารอันทรงคุณค่าจากธรรมชาติ อย่ารอให้ป่วยมาดูแลร่างกายของเราให้แข็งแรงอยู่เสมอด้วยกรีนไซเบอร์ กรีนไซเบอร์ 1 กล่อง ราคา 1,200 บาท บรรจุ 100 แคปซูล สั่งซื้อตอนนี้พิเศษ ลดเหลือเพียง 900 บาท ซื้อ 3 กล่อง ลดพิเศษ 2,500 บาทเท่านั้น
เพียงคุณโทรมาที่ 088 8877 516 088 8877 517 088 8869 518
กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะคุณผู้ชม อย่าลืมนะคะว่าอย่างแรกเลยคุณจะต้องกินดีและอยู่ดีค่ะ เพื่อสุขภาพร่างกายของคุณจะได้ดีและแข็งแรงตามมาค่ะ แต่ถ้าใครที่กินไม่ดีอยู่ไม่ดีแล้วเนี่ยแน่นอนว่าโรคร้ายต่างๆ จะคลืบคลานเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ใครที่บอกว่าอยากจะหาอาหารเสริมทานจังเลย ควรจะต้องมี 3 องค์ประกอบด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งโปรตีนวิตามินและเกลือแร่นะคะ รวมไปถึงเอนไซม์และสารต่อต้านอนุมูลอิสระด้วย ถ้าเจอองค์ประกอบทั้ง 3 นี้แล้วเนี่ยทานได้เลยค่ะ รับรองว่าสุขภาพร่างกายของคุณจะแข็งแรงและดีตามขึ้นมาด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ หาอาหารเสริมดีๆแบบนี้ทานกันได้ ง่ายๆ แค่นี้เองค่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเวลาของรายการเราหมดลงแล้วค่ะ ครั้งหน้านะคะเจอกันได้ใหม่พร้อมกับเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพดีๆ ให้ห่างไกลจากโรคร้ายต่างๆ ค่ะ กับกินดีอยู่ดี Good Food Good Health ค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้ว Apple ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ